น้ำแห้งๆนะ
สวัสดีค่ะ
ปลาโขดปลาขอดเออ
วันนี้นะคะพวกเราก็ไปทำบุญที่วัดกันนะคะ
ปลาขอด น้ำแห้งๆเดี๋ยวพอเสร็จแล้วปลาไม่โผล่มาตายกันเลย
นี่เราก็เดินทางกันแล้วนะคะทุกคน มากับน้องนุ่นด้วยนะคะ
เราเล่นปลาน้องเล่นไปน้อยโอ้ยชอบมากเลย
ข้างหลังนี่ก็เป็นอาหารนะคะ อาหารนะคะ เจอกันที่วัดนะคะ ทุกคน พี่น้องเอ้ยวิน ยายยายสิเมืองห้าซาตันนั่งรถเด้อวิน สลับากินเลย อันนี้พวกเราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็จะ ร้านค้าป้านเนาะไม่ โอ้ยโดนใจอันนี้แหละนุ่นนุ่นถือไว้นุ่น ใจเย็นๆมานุ่นมา พี่น้อง โดนใจมากเลยนะคะ นี่เลย มึงดูว่ามันว่ามันอยู่เมืองไทย น้องไม่แขนต้นเต้นอยู่ โอ้ยมึงเนี้ยมึงเนี้ย กูด่าน้องไม่น้องไม่
หน่อไม้จ้าหน่อไม้ฮวก
ว่ามันนั่นอยู่เมืองไทยเอาโลดทุ่งไทยจ้ะ นะคะ
อ่า หน่อไม้ถุงละแปดสองถุงสิบห้าจ้า
ที่รีบ่
จ้า
อา
มะขามหวานก็มีเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ของแท้มีหอนน้ำไม่สม
หน่อไม้สมบ้านเฮาจ้า
มีหอนข้าวโพดข้าวโพดนี่มันอ่อนอยู่บ่เนี่ย
เขาเขาโพดอันเขาเขาโพดข้าวเหนียวค่ะมัน
มัน
เอ่อเอาไมโครเวฟสามนาทีได้กินเลยจ้าเก็บได้เป็นปี
อ๋อ อ่อนซ้อนน้ำไม่เจ้านี่ละเนี่ย
จ้า
ลงรถมากับตรงมานี่เลย
จ้าเอาสองป่ะจ้า
เอาเอาจองไว้ก่อนนะเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวสองเนาะใส่ถุงไว้ให้กัน
งั้น จ้าจ้า ใส่ถุงมาให้หนูได้บักเขือโลถุงอะไรเนี่ย
ก็ถุงถุงละสิบปอนด์ค่ะต้องเอาไว้เลยเดี๋ยวมันสิเหมิด
นะ อันเจ้าจ่ายขาดบ่
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคนี่บัวมะเขือ เนี่ย
มากมามาเสียใส่ไปให้
บ่ได้บักคุ้งอะไรเนี่ยบักคุ้งเนี่ย
บักคุ้งห้าบาท
โอ้ย มาไปร้านอื่นเลยนะมาร้านนี้เลยนะคะทุกคน
เออ
เอาบักเขือ
มีหอดแมงเด้อ
นี่หอดแมงมาเนี่ยนี่หอดดักแด้
เออ แมงดาก็มี
เห็นมาเอาใส่ถุงไว้หนูเนี่ยได้
จ้ะ
โอ้ยลืมบ้างพี่น้องเขามาเห็นอันนี้เนี่ย
อัน อัน แมงงอดแมงเง่า
แมงเงากับมีเจ้ามาได้ใส่ อันละจักบาทนี่
ตัวละสามจ้า
นี่ดีหวานกินได้ยังบ่
กินได้เอาบ่ตัวหนึ่ง
หมูไม่เคยกิน
ลองเบิ่งตัว
โอ้ยมีหอดบักม่วงนู่นนู่นมีหอดบักม่วง
เออบักม่วงเบาบ้านเฮา
คุณน่ะ
มาจากไสเนี่ย
เจ้าคือสุดยอดทำมึงทำไม
ฮะเออหน่อ
เออ
แล้วด้วย
ไม้ฮะ
โนโนใหม่มาจากกันนั่นเพชรอ่านจังหวัดอันอุดรจ้า
อ่า
บ้าบ้านข่อยตัวไหน
เออ
แซ่บสันนะ
แม่นแล้วแซ่บแล้วมันเก็บได้โดนจ้า
หาพนันพี่บัว
เพราะว่าจะ
แปดสองอันสุหา
อ่าเดี๋ยวสิเอาอยู่
จองไว้แหม่มันมาดิละมา
มันสิหมดแล้วเด้
อันนี้จะเห็นสูงไม่ลานมาเนี่ย
อันสุกมาหมดแล้วเนี่ยมันม่วงแซ่บ
พี่บัว
เออ
ในบักหมี่ก็มีจ้า
โอ้ยมาสร้างมาแท้
อ่า
นี่หอด
เออ
นี่หอดไหนบอกมีนะคะทุกคน อันนี้เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยไป
ปลาปลาหมึกตัวใหญ่ๆก็มีของจะลงมาก็มีแต่ปลาหมึกปลาหมึก
เจ้ามาจากเมืองไหน
มาจากอันลอนดอนปุ่นน่ะ
เด้
เอ๊ะ
จ้า
อีหยังเนี่ย
อันนี้อันอันไข่เยี่ยวมาค่ะไข่เยี่ยวมาไปย่ำ
อ่อนซ้อนเหลือเกิน
เออ
อืม
ไม่ได้ได้จองไม่ได้ได้
กอดจ้า เอาบ่
ทุเรียนไปที่บุ้ม
เพิ่นเอาเร็วได้ล่ะ แม่จะลองไว้แล้ว
โอ้ยเอ้ยเอ้ยนู่นเนี่ยเราเอาไหมคุณหลาน
มา
ดอกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิหมด
นั่นสิเบิด
อันอันน้องไม้สองอันเนาะจ้า
จ้ะหน่อไม้สองอัน
เข้าใจการ์ดอยู่แล้วว่าน่ะมันหมักม่วง
เอางามๆให้
เอากันที่มา อ่าหลังซ้อนนี่ ย่างกันผู้ใดเห็นมาแต่พูดละร้านนี่สะดุดตามากเลย
แม่นบ่
น้องแม่เจ้านี่แหละ
น้องไม้หอยแม่นบ่คือบ้านนะ
หอยเจ้าเลยคือบ้านเขาค่ะ เจ้ากันมีแมงเงาเห็นไหมพี่ไม่เห็นแมงเงาหรอก เนี่ยเนี่ย แมงบ่ แมงเงา
บ้านเขาก็
นี่หอดแมงดาบ่ปาด
นี่แมงดา
นี่หอดแมงดาพี่น้องเอ้ยอยู่ประเทศอังกฤษนะ
อืมมีมีไอ้อ่าอ่าอ่าหมูยอหมูยอดอนเมือง
นี่ยังขนาด หมูยอก็มีอะไรจากบ้านขนาด
สิบบาทจ้ะ
ทุกอันนะ
จ้ะเหลือสองถุงสุดท้าย
อ๋อ เสี่ยงไว้หันละ
เสียง <laughs> เสียงไว้นั่นกับแมงดา
ผู้ใดแมงกีป้อมพี่บุ๋มไม่เห็นบ่กีป้อมน่ะ นะคะนะคะทุกคนเรามาแต่ไก่ได้มีทุกสิ่งทุกอย่างผู้ใดอยากได้อย่างนะคะอยู่ประเทศอังกฤษทั่วอาณาจักรอังกฤษนะ ยู เค นะคะสกอตแลนด์เวลส์แล้วก็ส่ง ไปรษณีย์เด้อสั่งมาโหลดผู้ใดเห็นมาแมงป่อง
อืม
แมงปอนะคะ นี่ดาไปไหนแล้ว มีหอดผลไม้รากไม้นะคะไม่ต้องไปปอกกินง่ายละมุดละอย่างนี้เลย ถ้าอีกรอบกันมะม่วงสุก
ทายเลยทายเลยจ้า
เกลือ อีหยังน่ะนุ่นน่ะบักพริกตัวน่ะจะใช้ เดี๋ยวนะเจ้าก็ใส่ถุงอัน สีฟ้านะมันเหลียวมาเห็น
ยังว่ามือใหม่
สูงใสๆใครเยอะ
มือใหม่ ซื้อกับซื้ออยู่โคออป
แม่นมา
จ้า
น้ำพริกเจ้าเฮ็ดเองมาจ้า
เฮ็ดเองบ่แซ่บขึ้นเงินด้วยนั่น
แม่นมา
แม่นเจียวบองเจียวบองบ้านเฮา
รับประกัน ก็แซ่บขึ้นเงินแล้วว่ะ มีทุกอย่าง มีปลาช่อนปลายัง เดี๋ยวไปท้ายร้านอื่นน้ำ เดี๋ยวอย่างน้อยจะไปท้ายร้านอื่นนะคะขึ้นไปใส่แล้ว
เพิ่นไปแล้วเนี่ย เพิ่นไป
หนูฝากไว้กันนะจ้า
จ้าจ้า
ทีที อันไปแล้วบ่อันนี้ใส่กระเป๋าไปนี่ ขึ้นไปแล้วที่
ให้มันไปเซิร์ฟเซิร์ฟ มันไปเบิ่ง
เข้ากัน มามังทุเรียนร้านนี้ ทุเรียนร้านนี้ ถ้าใครเห็นยังซื้อไปต่อรถ ทุเรียนแล้วเหรอ แบบนี้นะคะ
เอาลูกละปอนด์
ผักเยอะแยะเข้ามาแต่เช้าเลยผักขา
ปลูกที่นี่เหรอ ปลูกที่นี่เหรอที่ร้านหนูเต็มเลยหนูไม่ได้หยิบมา
พริก จะไปหน่อไม้ ผักกระเฉด
เอาแม่รู้กัน
มีแต่สวยๆเนาะ สดมากเรามาแต่เช้าอ่ะ
โอ้ ลงเครื่องตีหนึ่งผักอะผักทุเรียน
ของสดมากเลยค่ะ
ใช่ไหม
ของมาจากเมืองไทยเมื่อวานนี้
อืมดูเลยว่าสด
หอมมาจากมึงนะหอมมากเลย
มาเอามาไม่เยอะเฉยๆเอามาแค่ขายหมด
อืม
หอม
ของที่ร้าน
มะขามอะไรลูกมีบานุ่นมองน้องนุ่นอยากได้บอกมาเอาเถอะเนี่ย
นี่
สามปอนด์ก็เก้าเอาแม่นุ่น
กระชงกระชายก็จะหมดแล้วนะ
เอาใส่ถุงกาแฟได้ได้เนี่ยโอ้ยสดสดมากเลยเนี่ย สดมีเงาะมีลองกองมีทุกสิ่งทุกอย่าง มาเด้อใครจะมาตามมานะคะ
ทุเรียนลูกก็มีนะ
ทุเรียนลูกก็มี
ทุเรียนกล่องหมดแล้ว ทุเรียนกล่องมายี่สิบกล่อง
นุ่นเอาไหมมาลูก เฝ้า เฝ้าอะไรนั่นนะ ร้านนี้เมืองเรามีหอดบักทุเรียนพี่น้องเอ้ย
ไทยไทยอันเส้นนี่เห็นแม่ประทาสนใจติดต่อส่งหอดหน้าบ้านนั่นนี่
แม่มาผู้ใดสนใจนะคะ
แม่นจ้า
ทุกคนนี่ร้านเอื่อยแล้วน่ะ ร้านนี้นะคะ มายังอ่ะ
สิบห้า
มาม่าซูนะคะมันมา
บวกสิบ
นี่เล่ามาม่าซูนะคะ สนใจสินค้านะคะ ทุกอย่างนี่หอดบักกะทอนดอกมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
สาม สามสิบเจ็ด
แมลงสัตว์ปีกสัตว์ยังมีเบิดบักเงาะบักทุเรียนสันบักทุเรียนมาได้ตัว
สามสิบเจ็ด
มาใหม่แล้วก็หอยตรงเตงมาจากอุดรนะคะ ทุกคนปลาแดกปลาร้าสมงัว
อ่ะ เรียบร้อยจ้ะ
ตามที่เจอป่ะจ้ะเอานุ่นนั่นมือแม่นะข้างใต้นะ มะขามหวาน
จ้ะเรียบร้อยจ้ะ
ผลไม้ก็นุ่นนุ่นมาเห็นอันนี้วะ ไม่เห็น
เออเอาไม่ก็ได้จ้ะอันนี้ของจะมาม่าด้วยนั่น
ว่าบ่ไม่ค่อยเอาเดี๋ยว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 ค่อยกลับออกมาเอา
อันบ่เห็นบ่ว่าแซ่บ
ร้านนี้นะคะ ทุกคนสดทุกอย่างนะที่หอดบักเอิร์กก็ได้ บักเอิร์กได้บานข่อยเอง
กะเพราแมงลักโหระพา
มีทุกอย่างเลย จ่ายเงินพี่เขาหน่อยลูก มีไหม อะไร
สามปอนด์
อันนี้อะไรเนี่ยเอาปลาดาเอาปลาอัน มาวาง ผักนะคะ ทุกคนมีทุกอย่างเลยนะคะ โอ้ย
ไหมคะ
ไม่ได้เอาไม้มา
เออแม่
บอบอ อันนี้ขายไหมคะเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวขาย ตอนที่ประกวด
อ้าวเหรอ ที่ว่าจะมาใส่เนี่ย
ไป
เนี่ย มีผับด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ถวายเพลนะคะ ถวายเพลคือมีเบียร์เนาะเนี่ยนอนถวายเพล
ลากออกไปหรือยัง
เอาไปแล้วค่ะสองที่ยัง
เป็นไงคะ
ป้าอันนี้คุณพี่ดาวนะคะ
ขาหมูเจ๊ดาวค่ะ
เดี๋ยวหญิงนุชเอาลาบมาด้วยนะคะลาบงัวนะ ลาบงัวเดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะ
ถวาย นี่ได้ไหมไปไหม
ตอนนี้เราอยู่ในครัวนะคะ
ไปป่ะ
อันนี้ก็ไปด้วยค่ะ
เราอยู่ในครัวแม่ครัวก็
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยเสิร์ฟจานน้อยๆให้ท่านตักเองว่าจะทานอะไร
แม่กลัวดื่มน้ำขิงนะคะตอนนี้
น้ำเก๊กฮวยค่ะ น้ำเก๊กฮวยค่ะคอแห้ง
น้ำเก๊กฮวย
อันนี้อันนี้เราต้องวอร์มข้าวเหนียวก่อนนะหรือไม่ต้อง
เอาวัวให้เขาหน่อยไหม แล้วก็มะม่วงใส่จานอาหารก็ได้อะคนละจานนี่เหรอเนาะ
ลาบหมูข้าวเหนียวป้าแต่อุ่นใจแท้ ติบข้าวเหนียว
เซฟค่ะกับแก้มค่ะกับแก้มค่ะ
โอ้โห
คนสวยเข้ามา
เชียร์
คนสวย สวยจริงๆหน้าหวานหวาน
สวยจริงๆชมกันอีกแล้ว
ถ้าไปทำอะไรมาหน้าหวานจัง
อืม
ผู้สาวฟังลำเลย เอาเกี่ยวผู้สาวหน้าห้านก็จะบาทก็บาทเนี่ยเฮ้านะ คือบ่ได้ยินส่งได้ยินเสียงแก้นทุก เอาเสียงแก้นตูดเด้อ แม่นมาเด้อนาง แม่นมาเด้อนางกับพ่อแต่เดียวเห็นหน้ากับพ่อปันตาเห็นไทยไทยพ่อปันมาแก้มาเบลตาตามานี้ในโลกนี้ในโลกนี้ก็ที่หนึ่งเมืองไทยไผ่กับเพ่งตามองก็สองดูเบิดแล้วสั่งมางามคือแก่ละเบลตาสีสง่า วันตาไม่ยอสมัยนี้วันตาไม่ยอสมัยนี้สีวิไลสวยเด่นนภาโออนิจจาไม่มีใครเปรียบปานโออนิจจาไม่มีใครเปรียบปานน้ำลายมือกระจายรับเที่ยวก่อนน้ำลายมือกระจายรับเที่ยวก่อนพอเห็นท้องจังน้องก็มาใหม่ไฟป่ายิ้มเบิ่งปนายิ้มเบิ่งปนายิ้มเนี่ย ยิ้มเบิ่งปนายิ้มยิ้มเบิ่งปนาเนื้ออุ่นสีสมัยยิ้มไอ้อะไรลักเบิ่งปนาทนหนอกคนผู้ดีที่เราดีอาส่วนอาทิตย์หนึ่งกันหน่อยยิ้มเอ็นเถิดในกระโดลอยยิ้มหน่อยโหดเดินลา เหมือนตายิ้มน้องชายมองยิ้มเอ็นเปิดในกระโดลอยยิ้มไอ้ที่ชายมองก็ไอ้โศกเรา คนกูเจ้ากระดูกเอาเป็นแบบอย่างพอห้อยใส่กว่า
ได้ได้ได้
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ
ตี ชั่วคราว พออยู่ที่เอ่อย้ายมาอยู่มอจะมีพอ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบาย
พอมีเที่ยวบอกที่ว่าเรามีเวลาอยู่นี่
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ